ดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาปรุงดินเนาะเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ได้ถ่ายใหม่เนาะ กะมีขี้ไก่แกบเนาะคือเอาใส่ไว้แล้วเนาะมีขี้ไก่แกบมูลวัวแล้วก็ ฟางข้าวฟางข้าวเฮาเอามาใส่เพื่อให้มัน ซุ่มเนาะเฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะว่าถ่ายแล้วมันมันบ่ได้มาถ่ายใหม่ ขี้ไก่แกบหนึ่งถังเนาะ มูลวัวก็ประมาณหนึ่งถังคือกันเนาะ มาคลุกใส่กับ ดินบักกีหินนี่ละดินบักกีหินดินดากนี่ละ นี่ละวิธีปรุงดิน วิธีปรุงดินให้พืชผักสวยงามเนาะ เราก็ปรุงแบบนี้แหละ ผักเขาบ่งามอย่างเขาบ่งามเขาก็ปรุง ปรุงก่อนค่อยหว่านเนาะ เฮ็ดหยังก็ตามต้องปรุงดินซะก่อนจังหว่าน มันยังบ่งามอยู่ ถ้ามันเกิดแล้ว ยังบ่งามเขาก็เติมปุ๋ยหมักเขาเข้าไปอีก นี่ ทรงมันเข้ากันแล้วเขาก็ เกลี่ยๆอันนี้คือเตรียมไว้ถ้าปลูกหอมแบงเนาะ เพราะว่าหอมแบงเขามันลงหัวแล้ว ลงหัวเขาก็สิก็เก็บพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้า เนาะ เก็บพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าเขาจะบ่ได้ซื้อพันธุ์ คลุกเข้าให้เข้ากัน คลุกใส่กันเบิดทั้งเฟืองนี่แหละ เป็นอย่างนี้คลุกใส่เบิดเฟืองให้มันอันนั้น ให้มันอันบ่แห้ง แต่ว่าจะไปเอาเฟืองอันที่บ่เน่าเด้อ มันจะเฮ็ดให้พืชเหลือง เพราะว่ามันร้อน เฟืองที่มันเบิดแก๊สแล้ว ถ้าบ่มี อีหลีเฮาก็เอาไปแช่น้ำให้มันเน่าซะก่อน บ่เน่าแห้งก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันอยากร้อนมันอยากเฮ็ดให้พืชเหลือง นี่ก็บ่เน่าแห้งดอกอันนี้ก็ได้แต่ว่ายายแก้วคือว่ามันสิอยากเบิดแก๊สแล้วล่ะนี่ วิธีปรุงดินก็ปรุงที่ล่ะ ก่อนเราจะปลูกผักหยังก็ตามปลูก หยังก็อย่าเราต้องปรุงดินก่อนก่อนสิหว่านเนาะ ปรุงดินให้มันได้ บ่ยากดอกพี่น้อง ผู้ใดบ่มีปุ๋ยหมักอะ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ มีขี้หยังก็ใส่ขี้ไก่ขี้เป็ดมื้อนี่ล่ะ มันก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่อย่าไปใส่หลายเด้อ อัน ฝุ่นบ่ได้หมักน่ะ เค็ม เปื่อย ใส่พอประมาณ กะเอา ใส่ส่ำใดมัน เค็มบ่เค็มเราก็กะเอา แต่ว่าปุ๋ยหมักยายแก้วนี่มันบ่เค็มอยู่แล้วเพราะว่ามัน มันโดนแล้ว โดนแล้วต้องใส่เยอะๆใส่หลายงามหลายใส่หน่อยงามหน่อยเป็นว่าปุ๋ยหมัก เห็นบ่นี่ เราก็ส่งส่งไว้จั่งซี้ เตรียมไว้ปลูกหอมแบง แล้วก็กิน หน้าร้อน แล้วล่ะเนาะ ก็สิท่าแสงแน่เนาะ นี่วิธีปรุงดินง่ายๆเนาะ อ่ะ อันนี้ก็สงสัย ถ้ามันเปื่อยตายเบิดก็สิได้ปลูกหอมคือเก่าแหละนี่ แก้วมังกรของ ต่างประเทศ แต่ว่ามันเป็นหยังคือเปื่อยบุ่นมันเปื่อยตายหลายอันละ มันบ่มักดินบ้านเฮาบ่ อันนี้อิหยัง เขาเอิ้นต้นอิหยังบุ่น เอิ้นต้นอิหยังยายแก้วก็บ่ฮู้เนาะ เบิ่งปรับปรุงดินแล้วก็เบิ่ง สับปะรดสี <laughs> ซุมนี้เป็นหยังมันจังบ่งามติ เพิ่น เพิ่นซื้อดินอันตลาดมา เพิ่นบ่ได้ใช้ปุ๋ยหมักยายแก้ว เพราะว่ามันฟ้าวเนาะ มันฟ้าวเลยบ่ได้ใช้ของเจ้าของไปซื้อของตลาดมาเฮ็ดมันก็เลยบ่งาม เพิ่นเพิ่นซื้อของตลาดมากองหนึ่งถึงว่าเราเฮ็ดบ่ทัน เราบ่ได้เฮ็ดดินปลูกปีนี้เรายาก ก็เลยซื้อของตลาดมาใช้ ให้ปรุงดินปลูกหอมแล้วก็ มาปิดอยู่พี่ละคาเฟ่ <laughs> ใต้ดิน ปิดอยู่คาเฟ่เนาะเอา เฮ้ยฮ้อนหน้าแลหน้าดำตากแดด <laughs> เอา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ กดติดตามแน่เห็นว่าผู้ให้ก็ติดตามแน่เด้อ <laughs> อยากเฮ็ดหยังเป็นก็ติดตามไว้เดี๋ยวจะเป็นเนาะ